เต้มงคลกฤษยื่นกองปราบจับพิธากับพวกชี้อาจต้องโทษถึงประหารชีวิต อดีตสสเต้มงคลกฤษยื่นคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญชี้มูลพิธาพรรคก้าวไกลเข้าข่ายล้มล้างการปกครองมอบให้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามพิจารณาออกหมายจับพิธากับพวกรวมกว่าสิบคนชี้อาจต้องโทษถึงประหารชีวิต เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สี่ มีนาคม หกสิบเจ็ด ที่ศูนย์รับแจ้งความบชก.เต้มงคลกฤษสุขสินธารานนท์อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาฉบับเต็มรวม สามสิบสอง หน้ามามอบให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามประกอบการพิจารณาดำเนินคดีอาญากับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และผู้บริหารพรรคก้าวไกลรวมสิบราย นายมงคลกฤษระบุว่าหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าถ้าก้าวไกลเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองตนได้ส่งหนังสือร้องเรียนไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินคดีกับนายพิธาและพวกตามกฎหมายซึ่งหลังยื่นคำร้องดังกล่าวทางผบ.ตำรวจได้ดำเนินการมีคำสั่งมายังกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ซึ่งวันนี้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามเจ้าของสำนวนคดีนี้ได้นัดให้ตนนำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญฉบับเต็มมามอบให้กับพนักงานสอบสวนในฐานะผู้ร้อง ซึ่งตนมองว่าคดีนี้ต้องทำให้เป็นเยี่ยงอย่างเพื่อไม่ให้เกิดกรณีดังกล่าวขึ้นอีกในอนาคตเพราะการใช้นโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกลก่อให้เกิดความขัดแย้งและพยายามให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในระบบการปกครองประเทศที่สำคัญมีการบั่นทอนความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวมีความชัดเจนว่าการกระทำของนายพิธาและพรรคก้าวไกลเป็นความผิดร้ายแรงแต่เป็นความผิดเฉพาะบุคคลไม่เกี่ยวข้องกับพรรคดังนั้นพนักงานสอบสวนจะต้องดำเนินการตามกฎหมายซึ่งตนเชื่อว่าหากพนักงานสอบสวนดำเนินคดีจะมีผู้ถูกอะ ออกหมายจับอาจต้องโทษถึงประหารชีวิตถึงสิบรายและจำคุกตลอดชีวิตอีกหลายคน เบื้องต้นพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเจ้าของสำนวนคดีได้รับคำวินิจฉัยดังกล่าวไว้ประกอบการพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป อนุทินลั่นยอมไม่ได้ปมฝรั่งเตะหมอเอาอยู่ไม่ต้องถึงมือ ชาดา อนุทินลั่นยอมไม่ได้ปมฝรั่งเตะหมอเอาอยู่ไม่ต้องถึงมือชาดาเตือนใครเข้ามาซ่ามาแอคอาจจัดการหมด วันที่ สาม มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวกรณีนางสาวทานดาวจันดำอายุ ยี่สิบหก ปีแพทย์ประจำโรงพยาบาลดีบุกถูกชาวต่างชาติทำร้ายร่างกายระหว่างที่นั่งพักอยู่บริเวณบันไดหน้าวิลล่าหรูในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตว่าเมื่อวาน สอง มีนาคมตนได้กำชับเรื่องนี้พร้อมได้หารือกับอธิบดีกรมการปกครองว่าในส่วนของกระทรวงมหาดไทยต้องจัดระเบียบตรงไหนบ้าง ทั้งนี้ตนได้มีโอกาสพบกับนายธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งอยากให้ตนได้มีการลงพื้นที่เพราะเหมือนเป็นเครือข่ายคล้ายมาเฟียชาวต่างชาติซึ่งตอนแรกเข้ามาเพื่อมาหากินกับนักท่องเที่ยวต่างชาติของเขาแต่ไปไปมามาชักจะบานปลายเข้าใหญ่ตนจึงได้มีการกำชับให้อธิบดีกรมการปกครองและจะมีการกำชับไปทางผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งจะต้องทำงานร่วมกันกับหลายฝ่าย ยืนยันว่าจะไม่ให้มีนักเลงผู้มีอิทธิพลชาวต่างชาติเข้ามามีอิทธิพลในประเทศไทยหรือมีการมาทำความประพฤติที่ไม่ดีในประเทศไทยซึ่งเรื่องนี้ส่วนตัวตนรับไม่ได้อยู่แล้วซึ่งผู้มีอิทธิพลคนไทยเรายังไม่ยอมแล้วจะให้คนต่างชาติมาทำตัวหรือมามีอิทธิพลคงไม่ได้ ส่วนเรื่องนี้จะให้นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงภาคไทยลงพื้นหรือไม่เรื่องนี้ไม่ต้องให้นายชาดาหรอกเพราะเรื่องนี้อนุทินคนเดียวก็เอาอยู่โดยให้นายชาดาดูแลเรื่องอิทธิพลคนไทยไป ส่วนกรณีพื้นที่สาธารณะที่ต่างชาติลุกล้ำเข้าไปนายอนุทินระบุว่าต้องใช้กฎหมายและปัญหาทั้งหมดคือเราต้องใช้กฎหมายอย่างเต็มที่เพราะหากใช้อย่างเต็มที่แล้วคงไม่มีใครที่จะเอาประโยชน์จากใดฝ่ายหนึ่งได้ ดังนั้นต้องใช้กฎหมายอย่างเต็มที่นอกจากนี้ยอมรับว่าเราต้องการนักท่องเที่ยวเข้ามา แต่เมื่อมาเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามเพราะบ้านเมืองเรามีกฎหมายมีวิธีการทำมาหากินแบบนี้คนไทยไม่ชอบแบบนี้ก็ต้องเคารพและเขาก็ต้องทำตามไม่ว่าจะเป็นต่างชาติคนไหนเข้ามาซ่าหรือมาแอคอาจจัดการหมดง่ายนิดเดียวคือดึงวีซ่าดึงพาสปอร์ตออกไปก็จบแล้ว ส่วนเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะช่องโหว่ทางกฎหมายและอาจจะมีคนมีสีหรือมีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้อง นายอนุทินกล่าวว่าต้องทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต้องไม่มีการโอบอุ้มไม่มีการดูแลไม่มีการคุ้มครองใดๆจากผู้รักษากฎหมายซึ่งเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้กำชับทุกวันถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นวาระสำคัญของรัฐบาลด้วย